ค่ะขอบคุณค่ะห้าการแสดงไปแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่การแสดงชุดที่หกกันบ้างดีกว่านะคะ,ะจะเป็นของน้องนิภาพัฒตรีรัตวีชัยนั่นเองนะคะเป็นการแสดงประกอบเพลง Welcome to Thailand this mind it shall me it fill how much i feel much wishes of palan Let's oh, go. Just mind, it's charming and lovely. Come and enjoy very much beaches of Thailand. At Phuket, Chiang Mai, Pattaya. Come and enjoy the sun and the sea. It's sunny and warm all year round. Come and see old cities of Thailand. Sukhothai, Chiang Mai, Ayutthaya. Of gorgeous days, day need, and bridges to the world. Welcome to Thailand. Welcome to the land of. รอบเปิดดังๆอีกครั้งหนึ่งครับโอ,อ้ยน่ารักมากเว้าข<ช>ึ้นจุดท้ายเลยใช่แล้วค่ะของน้องนิพาพัฒรตีรัตวีชัยนั่นเองนะคะในโอกาสน,นี้ขอเลนเชิญคุณสุวิชาวงศไหลค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาสังคมกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะคะได้ขึ้นด้านบนเวทีนะคะเพื่อมอบเกียรติบัตรนะคะให้กับน้องนิพาพัฒด้านบนเวทีค่ะขอเล่นเชิญค่ะ,อะตอนนี้แดนเซอร์ตัวน้อยรอรอ,อด้านหน้าเวทีแล้วนะฮะนี อนาคตจะเป็นทูตวัฒนธรรมของไทยเรานะคะใช่ฮะจุงนี้ซอฟต์พาวเวอร์มาแรงด้วยใช่